รางวัลพิเศษ 10,000 บาทจากโพลีเดนครับเชิญ
สวัสดีครับเบิร์ดครับอายุ 59 ปีแชมป์มาลัยไฟเตอร์วัยเก๋าคนแรกของที่นี่ในวัย 50 plus ดีใจที่สุดเลยครับ
แม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนู ขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนู ยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงต้องตายยังไงก็เสี่ยงขอชิม
สำหรับกิจวัตรประจำวันนะครับพี่เบิร์ดจะวิ่งออกกำลังกายในหมู่บ้านแล้วก็ชอบไป drive กอล์ฟออกรอบกับเพื่อนๆเราต้องเลือกกิจกรรมที่เหมาะสมกับเราเพื่อความ active ไม่อยากอยู่นิ่งจะทำให้ขาดชีวิตชีวาครับตอนนี้อายุมากขึ้นแล้วแต่พี่ไม่ห่วงเลยครับนอกจากออกกำลังกายแล้วพี่มีคุณภรรยาแสนสวยแสนดีที่ช่วยดูแลสุขภาพให้พี่ด้วยเรื่องของบำรุงสุขภาพเนี่ยไม่เคยขาดอาหารอะไรที่กินแล้วดีต่อสุขภาพต้องจัดมาให้โดยเฉพาะอาหารเสริมวิตามินรวมที่เหมาะกับวัยของเรา นี่คือคัดสรรจัดเตรียมมาอย่างดีติดตัวตลอด พี่ก็60 ปีแล้วนะเห็นไหมยังวิ่งรอบหมู่บ้านได้ทุกวันสบายๆเลยอ่ะ พี่ทานทุกวันตอนเช้าวันละ1 เม็ดก่อนเริ่มกิจกรรมสะดวกมากเลยครับ
อะไร โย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 ่
โยโย่ เอาไร่เอานาเอาสวนโยโย่เอา
เชาเชามีโอกาสจะเสียที่หน้าให้พี่ด้วย
ดูโอ้โหคนชอบเป็นหมื่น
นี่ทุกวันนี้ก็
คนเกลียดอ่ะ
คนเกลียดเป็นล้าน
เงิน 50,000 ถ้าได้ไป
ไปเคลียร์บัตรเครดิตที่ไปซื้อพวกนี้มา
พอโชว์
<laughs> หัวเราะให้ดังๆในวัย 50 plus แล้วทำให้สุขภาพจิตก็ดีสุขภาพกายยิ่งดีใหญ่พี่อยากให้คนวัยอย่างเรามีสุขภาพดีใช้ชีวิตเต็มที่มีความสุขได้อย่างใจในวัย 50 plus ไปด้วยกันยังไงฝากกดไลค์กดแชร์กันเยอะนะครับและติดตามคอนเสิร์ตออนไลน์ครั้งแรกของเราพร้อมแขกรับเชิญมากมาย 27 กรกฎาคมนี้ 1 ทุ่มตรงทาง Facebook มาลัยไฟเตอร์แจกฟรีทองคำมูลค่า 5,000 บาท 5 รางวัลและรางวัลอื่นๆอีกเพียบขอตัวไปซ้อมเต้นก่อนนะแม่พริกขี้หนู แม่พริกขี้หนูขอตามไปดูอยากจะรู้ว่าร้อนยังไง แม่พริกขี้หนูยิ่งดูยิ่งร้ายฉันคงไม่ตายยังไงก็เสี่ยงขอชิม